ความเปลี่ยนแปลงของน้องเพลงชนม์ทิดาที่ไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแนวคิด เมื่อเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลย้ายเก้าอี้เข้าสู่บัลลังก์นายกประเทศไทยทำให้มีความสนใจและการติดตามต่อน้องเพลงชนม์ทิดาอัศวเหมว่าจะเป็นลูกสะใภ้นายกหรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเลื่อนเลยได้ น้องเพลงที่เป็นเพื่อนสนิทของเป๊ก เศรณีชาญวีรกุลลูกชายคนเล็กของอนุทินถูกคาดหวังว่าจะเป็นลูกสะใภ้นายกด้วยหลังจากที่เป๊กขอแต่งงานน้องเพลงไปเมื่อปลายปี 67 ที่ผ่านมา แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงในการแสดงความรักของทั้งคู่ที่เดิมมาก็เป็นคู่คลั่งรักและมีการโพสต์ภาพหวานๆกันเป็นประจำแต่ในเดือนเมษายน 68 ก็เป็นรูปสุดท้ายที่เห็นทั้งคู่ผ่านอินสตาแกรมหลังจากนั้นไม่มีการโพสต์ภาพหวานๆอีกต่อไปทำให้มีคนสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่น้องเพลงก็ไม่มีการเผยแพร่หรือชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้จนล่าสุดที่โพสต์โปรโมทธุรกิจใหม่ของตนเองซึ่งมีแรงบันดาลใจจากพ่อเอชนสวัสดิ์อัศวเหมทำให้มีความสงสัยว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการคิดเห็นและทัศนคติของน้องเพลง น้องเพลงได้โพสต์ข้อความภาษาอังกฤษว่า "Still the same girl with the same name, just a different mindset and a new game PCA ซึ่งแปลว่ายังคงเป็นผู้หญิงคนเดิมชื่อเดิมแต่มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปและมีเกมใหม่ที่ต้องเล่นทำให้มีคนสงสัยว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการคิดเห็นและทัศนคติของน้องเพลงหรือมีอะไรเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่ที่น่าสนใจคือการโพสต์ของน้องเพลงนี้ไม่ได้เป็นการชี้แจงหรือเผยแพร่อะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ทำให้มีความสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างจริงหรือเพียงแค่การเปลี่ยนแนวคิดและทัศนคติเท่านั้น และนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ควรติดตามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่อไปบ้างหรือจะมีการชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือไม่ทำให้เราเป็นการติดตามและสนใจอย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ควรติดตามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่อไปบ้างหรือจะมีการชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือไม่